ใส่น้ำอุ่นลงไป ชาเขียว1ช้อนชาพูนๆนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เติมนมสดลงไปนะคะ ผสมกับน้ำจ้า จะได้เจือจางนะคะ ความเข้มข้นของนมจะได้ ลดลงนะคะ เสร็จแล้วก็นำชาเขียวของเรานะคะ ที่ชงไว้เมื่อตะกี้ ใส่ตามลงไปเลยจ้า ตอนนี้กลิ่นแบบ หอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่คือน้ำตาลอ้อยนะคะ ก็จะใส่ลงไปด้วย1ช้อนชาค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนติดหวานนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ 1ช้อนชานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ทานได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะคะ ตอนนี้เราก็ ทานได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ อร่อย แคลอรี่ต่ำนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ต้องดื่มหลังอาหารนะคะ เพราะว่าการดื่มหลังอาหารเนี่ย เขาจะแบบว่าทำประโยชน์ให้กับร่างกายของเราได้ดีขึ้นนะคะ ทุกคนขา นี่จ้า มาจ้า สดชื่น